สองตัวสิบเจ็ดครับ
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่
เบอร์สิบเจ็ดนะครับ
ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยัฝั่งลาว
หมายเลขสิบเจ็ดคร บ หมายเลขต่อไปสองหลักสองตัวยี่สิบครับ
ประเทศ ต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้
เลขยี่สิบนะครับ
อ มื้อนี้คำหวาดพาพี่น้องมาเที่ยวงาน
เบอร์ยี่สิบครับ เลขยี่สิบนะครับโต๊ะกลางยกมือขึ้นแล้วนะครับแนวตั้งแถวที่หนึ่งครับสิบเจ็ดยี่สิบยี่สิบเจ็ดเลขสองครับถูกต้องนะครับและก็บิง โก มีเพิ่มเติมอีกไหมครับ ไม่มีนะครับรอบนี้บิงคนเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับจบรอบครับรอบมาไปต่อครับสี่ใบห้าสิบบาทแปดใบหกสิบบาทนะครับบิงคนเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คำ
เลือกบัตรกันหน่อยนะครับแล้วก็เข้าบิงได้เราก็บิงได้ครับ
หวาด ชาแนลแหน่เด้อพี่น้องเด้
สี่ใบห้าสิบแปดใบหกสิบบาทนะครับ
อ
บิงคนเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ
คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศ งานประจำปีเด้อ
ทำยังไงให้มันได้ทั้งสี่ ได้ทั้งห้า
งานสนุกโป่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
เลขบัตรได้เลยนะครับสี่ใบห้าสิบแปดใบหกสิบบาทนะครับ เลขบัตรเพิ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวพนักงานเดินไปทอนตังค์นะครับ ไปไหน ก็เขาเพิ่มไง เลขบัตรได้เลยนะครับสี่ใบห้าสิบแปดใบหกสิบนะครับ เลขบัตรได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะครับ
คนหลายอะดีเด้พี่น้องเด้อ
ได้นะครับแจกตัวใหญ่นะครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาดูด้านนี้นี่ครับเกมโยนบอลลงหลุมนะครับลูกนี้ยี่สิบสามลูกห้าสิบบาทครับลุ้นรับตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากมายเลยทีเดียวตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ตัวจัมโบ้ไม่พลาดแน่นอนระยะใกล้ๆขนาดนี้นะฮะ เห็นแล้วมันต้องลองครับมาลองด้วยฝีมือตัวเองเลยนะครับ
เลขยี่สิบเจ็ด
สุภาพสตรี
เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เลขยี่สิบเจ็ดครับ หมายเลขต่อไปสองดอกสองตัวยี่สิบบาทครับ
หนึ่งหลอกยี่สิบ สามหลอกห้าสิบบาท
ตัวตัวเดียวหมายเลขเก้าครับ
อยากป่าลูกโป่ง
ลองมือที่
หมายเลขเก้า
หลอกเดียวยี่สิบลองมึงหลอกเดียว งานปาลูกโป่งเด้อพี่น้องเด้อเอ้า
มีเงินบ่
เออ หลอกเดียวไล่อะไร ตัวนี้เหรอ อ๋อครับ ครับผม สามหลอกหาซีฟนี่สิได้ตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อสามหลอกหาซีฟ อาจักหลอก
เอาหลอกเดียว
โอ้ยบ่คือหรอกเอาลองเบิ่ง
เอาทางอะไรบ้างก่อน
ฮะ
จะจะได้บ้าง
เอา
เอาไล่ไกลวะ ไปอะไร
โอ้ย บ่คือหรอกบ่แตกซ้ำพี่น้องเอ้ยดอกเดียว ดอกเดียวยี่สิบบ่แตกซ้ำ บรรยากาศก็สิชุลมุนแหน่เด้อพี่น้องเอ้อเพราะว่าคนหลายเด้อนี่
เลือกได้เลยครับตัวนู้นสวย ข้างบนจ้ะคนสวย
งานประจำปี ของขายก็หลายเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกเขาไปแพนเค้กยังวะ นี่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 สองดอกอันนี้วันอันนี้ทูอันนี้
ฟังไหนสิฟังของกินเด้อพี่น้องเด้อ ฟังไหนฟังของกิน ฟังนี่ฟังลูกโป่ง คำหวาดก็สิถ่ายบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อนี่ของกินบ่อึดได้นี่พี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลายเลย ของกิน เบิ่งหยังเอาหยังเนี่ย ไปก่อนบ่
ลูกแล้วแต่ลูกแล้วแต่ ไม่ฟังมาไม่ฟังมาไม่ฟังมาไม่ฟัง
ฮะ
หนึ่งตัวจ้า ลูกเดียวได้เลยลูกเดียวได้ค่ะลูกละตัว ปลายังไงก็ได้ให้ลูกดอกกระโดดโค้ง
งานปาลูกโป่งเด้อนี่พี่น้องเด้อ
ยี่สิบบาทเล่นได้น้องสามดอกห้าสิบ ดอกละตัวยี่สิบบาทแจกทุกตัว
คนหลายเป็นหลายเลย
ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้จ้าดอกละตัวดอกละตัวดอกละตัวตัวตัวดอกละตัวดอกละตัวปลาให้มันไม่ปัก หนึ่งตัว ยืดได้เหยียดได้ตัวลูก ยี่สิบยี่สิบดอกเดียวยี่สิบดอกเดียวยี่สิบดอกละตัวดอกละตัว แจกทุกตัวแจกทุกตัว
คนปาลูกโป่งหลายเป็นหลายเลยพี่น้องเอ้ย คำหวาดกะสีทายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ ของทะเล อาหารทะเลเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ อาตำไทยบ่ ฮะ นึกว่ายางไปก่อนขากลับมาจังหล่อเบิ่งฟังนะ คำหวาดกะสิถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเด้อ จะไปเอาที่
อ่ะสองตัวได้อันนี้ตัวหนึ่ง
ตะกร้าเด้พี่น้องเอ้ยนี่
เอาไหมลองลูกไหม วันนี้ได้ตรงนู้นมาใช่ไหม
ถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย คนหลายเกิน ย่างไปจนสิบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
มาดูกันได้จะดี เคยเล่นไหม ให้ซ้อมทีนึง อันนี้ให้ลองซ้อมเล่นๆเออเอาเลยก็ได้มา
ถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
สักร้อยนาทีตีเขากับข้าว
ฝั่งนั้นมันของกินเด้อพี่น้องเด้อหายหวาน หายเป็นได้แล้ว มาบานยางมาแต่คนเด้อพี่น้องเด้อ ของกินมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อาหารธรรมอาหารทะเลก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมึกหอยนางรม
ผลคั่วใหม่คั่วร้อนมาชิมกันก่อนได้จ้า ผลญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนมาชิมกันก่อนได้จ้า
แพงเด้อหะ
ผลญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนมาชิมกันก่อนได้จ้า ผลญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนมาชิมกันก่อนได้จ้า ผลญี่ปุ่นคั่วใหม่คั่วร้อนมาชิมกันก่อนได้จ้า
ของขายหลายอย่างหมู ปิ้งไก่ อาหารทะเลเด้อนี่พี่น้องเอ้ยมีปูหอยนางรมแล้วก็หอยแครงกุ้ง คำหวาดก็สิจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาด ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้ว ฝากพี่น้อง ชมคลิปจนจบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้วสิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ